ข้าราชการเจ้าหน้าที่และพุทธศาสนิกชนผู้ร่วมพิธีที่เคารพทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วที่จะได้ประกอบพิธีกับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมศักดิ์บุญจันทร์นายอำเภอเมืองนครพนมประธานในพิธีจุดธูปเทียน เรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตาสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
จะเป็นผู้ อัญเชิญ พระอุปคุตนะครับขึ้นจาก แม่น้ำโขงนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล เครื่องประกอบก็จะมีเครื่องอัฐบริขารนะครับ ของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เพื่ออัญเชิญพระอุปคุต
อาราธนาคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยการระลึกบารมีและบารมีปกป้อง เมตตาเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้กล่าวอัญเชิญเทพยดาทั่วภูมิปฐพี ได้โปรดมาเป็นนิมิตมงคลให้กับคนไทยทั้งประเทศ ขอพระเมตตาจากทุกท่านทุกพระองค์ ทั้งที่ทราบนามและไม่ทราบนาม ทั้งที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ ได้โปรดเปิดทางเปิดโอกาสให้กับข้าพุทธเจ้าด้วยเถิด โอมอุมังนะมัสสิตวา นบพระศาสดานบธรรมคัมภีร์ นบสงฆ์สิกขา